หากชาวนาต้องซื้อข้าวเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการเกษตรพัฒนาเจ้า
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
เมื่อโลกก้าวสู่ยุคการสื่อสารไร้พรมแดน
ไม่ใช่เฉพาะการกระจายเสียงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่
แต่วันนี้สถานีวิทยุมก.
เราพร้อมนำเสนอทุกเรื่องราวข่าวสารให้คุณได้รู้
เรา ทั้งข่าวสารการเกษตร
ภาษาและวัฒนธรรม
สิ่งแวดล้อมและอีกมากมาย
เพราะเราให้คุณมากกว่า
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร
วิทยุเพื่อการเกษตร
ภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะ
ภาษาวัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันนะจ๊ะพิกมาพบกับรายการเกษตรพัฒนากู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะจ๊ะ 8:00 นถึง 9:00 นเมื่อคืนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะจ๊ะติดตามกันได้เหมือนเดิมหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั่วโลกที่ www.kucm612.com หรือ Facebook Live และก็ YouTube นะจ๊ะพิมพ์คำว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ก็เจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะจ๊ะวันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับวิทยากรที่จะเอาเรื่องราวทางด้านการเกษตรมาฝากท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เหมือนเช่นเคยจะได้ก็ตามแต่ก็ไม่ได้ลืมนะจ๊ะกิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เสาร์แรกและเสาร์สัปดาห์ที่3ของเดือนปากันได้ที่วิทยุมก.เชียงใหม่ 8:00 นเช้าเป็นต้นไปนะจ๊ะก็ปากันที่วิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.นำครัวสินค้าเกษตรมาจำหน่ายนะจ๊ะมีสปะนะจ๊ะกล้าไม้พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองแล้วก็เสาร์แรกของเดือนสิงหาคมนะจ๊ะปะกันวันเสาร์ที่5สิงหาคม 8:00 นเช้าเป็นต้นไปนะจ๊ะก็มาเก็บเกี่ยวความรู้ทางด้านการเกษตรได้โดยประมาณ 9:00 น 10:00 นเนี่ยจ๊ะก็จะมีการสาธิตการแปลงดอกไม้จันทร์โดยผู้ทรงคุณวุฒิมีการสาธิตการแปลงน้ำผัดไทยนะจ๊ะเพื่อทำผัดไทยสุดเด็ดโดยคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็สาธิตให้ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.อย่างน้อยแปลงไว้กินเหลือแบ่งปันมีนักฝีมือดีเอาไว้จำหน่ายก็ได้นะจ๊ะช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่ากับรายการเกษตรพัฒนาทางวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กับหัวหน้าภูเบศรเมืองมูลนะจ๊ะหัวหน้าศูนย์โครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่กับภารกิจต่างๆที่มีงานบริการด้านการเกษตรสำหรับประชาชนกันเจ้าสวัสดีเจ้าหัวหน้าภูเบศรเจ้า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับ
เจ้า
ภูเบศรเมืองมูลนะครับหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยนะครับ
เจ้า
ที่แม่ริมเชียงใหม่ครับ
เจ้าก็คงต้องมาทบทวนหรือว่าลืมให้ท่านผู้ฟังได้ทำความรู้จักกับหน่วยงานเฮานะเจ้าว่าที่มาการตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นจะได้วัตถุประสงค์จะได้แล้วก็กิจกรรมเฮานั้นจะเน้นอะไรอย่างเป็นพิเศษกับเจ้า
ครับผม ครับในส่วนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยนะครับก็เป็น1ใน39ศูนย์พัฒนาของโครงการหลวงนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการพัฒนาโดยที่สูงนะครับในส่วนของที่เป็นศูนย์ที่อยู่ค่อนข้างจะใกล้ตัวเมืองเนาะห่างจากตัวเมืองอย่างทนเชียงใหม่ประมาณสัก30กว่ากิโลเมตรนะครับถ้าในส่วนของแม่โจ้ได้สัก30กิโลนะครับ จากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับที่เคยเสด็จเยี่ยมหมู่บ้านหนองหอยและบ่ต่ำกว่า5เตื้อนะครับตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปี 2509 นะครับ ครั้งที่2เมื่อ 2515 ครับ 2521 2525 แล้วพอปี 2527 เนี่ยเพื่อถึงได้โปรดเกล้าแต่งตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยขึ้นในปี 2527 นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เขารับผิดชอบอยู่ก็อยู่ในพื้นที่2ตำบลนะครับตำบล ปงแดงกับตำบลแม่แรงแล้วก็ให้แยกเป็นหมู่บ้านก็จะเป็นประมาณ5หมู่บ้านแล้วก็มี6ยอมบ้านจะมีตั้งแต่บ้านห้วยหวายบ้านสามหลังบ้านหนองหอยเก่าบ้านหนองหอยใหม่และบ้านมะขีปางไฮ ซึ่งมะขีปางไฮก็พิเศษด้วยก็คือ มี2ชนเผ่าอย่างมะขีก็จะเป็น มีพี่น้องม้งปางไฮเป็นคนเมืองเนาะแต่ว่ามีพ่อหลวงมีผู้ใหญ่บ้านคนเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเขาที่เป็นยอมบ้านก็เป็น6ยอมบ้าน ซึ่งพื้นที่ที่เขาขอใจจากกรมป่าไม้นะครับ ตอนนั้นประมาณ10,000 กว่าไร่นะครับประมาณ 11,800 กว่าไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะบ่มีเอกสารสิทธิ์ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน เขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ริมนะครับแล้วก็มีบางส่วนก็อยู่ในเขตอุทยานดอยสุเทพปุยนะครับ แล้วก็พื้นที่เกษตรประมาณ 3,000 ไร่ มีพื้นที่ป่า 8,000 ไร่พื้นที่ชุมชนประมาณสัก400 กว่าไร่ ซึ่งพื้นที่เกษตรเนี่ยตอนนี้เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยมีชาวบ้านปลูกฝิ่นมาก่อนที่มีโครงการหลวงนะครับจากวัตถุประสงค์ของโครงการหลวงที่ว่า ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า เรื่องลดการพืชเสพติดการเรื่องของป้องกันการ ถางป่าทำให้เลื่อนลอยอย่างต่างๆครับเป็นที่มาของโครงการหลวงขึ้นมานะครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเราก็เริ่มมา จนถึงปัจจุบัน
ครับผม
ก็หลายสิบปี20
ครับ
ปีมาแล้วเนาะ
ครับผมครับในช่วงของปี27นั้นเนี่ยแต่ว่าเริ่มแรกก็โดยที่โครงการหลวงก็ขอทางกรมป่าไม้กับกระทรวงมหาดไทยครับส่งเคราะห์ชาวเขาช่วยดูแลก่อนนะครับ
จ้ะ อ๋อเจ้า
ที่ว่าโครงการหลวงเริ่มได้ประมาณสักปี30นะครับส่งเจ้าหน้าที่ส่งพนักงานเจ้านักวิชาการต่างๆขึ้นมาช่วยนะครับ
เจ้าซึ่งตอนนี้การดำเนินงานเรามีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องนะเจ้าหัวหน้าภูเบศเจ้า
ครับ ครับ ของที่นี่จะว่าไปนี่มันเป็นการเน้นเรื่องของชุมชนนะครับเรื่องของ การพัฒนาส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรนะครับหมายถึงว่าเรื่องของที่นี่จะเป็น ส่งเสริมให้เกษตรกร ที่เขารับผิดชอบนะปลูกพืชผักเมืองหนาวปลูกไม้ผลเมืองหนาวนะครับแล้วก็เรื่องของจะว่าไปแล้วคือสามด้านใหญ่ๆนะครับที่ว่าสามด้านที่จะ มีความสมดุลกันทั้งเรื่องของเศรษฐกิจคือรายได้ของแบบนี้คือชาวบ้านมีรายได้จากการอาชีพนะครับทางด้านสังคมเรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนต่างๆเนี่ย โดยที่พึ่งพาตนเอง ในอนาคตอย่างหลังจากที่เขาส่งเสริมแล้วเนี่ยถ้าเขามีเหมือนเรื่องของที่กล้าขาแข็งเขาสามารถจะช่วยตัวเราได้เนาะเขาก็โครงการหลวงจะขยายไปในพื้นที่ที่ ยังต้องมีความต้องการอยู่นะครับแห่งส่วนหนึ่งในเรื่องของ การด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็ว่าการฟื้นฟูเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ดีเรื่องของน้ำมันแค่ว่าเขาอยู่บนต้นน้ำหรอก ดังนั้นถ้าเขาต้นทางท่านทำมาดีมันก็จะมีผลถึงไอ้การตั้งภายทางเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของสังคมและก็สิ่งแวดล้อมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่โครงการหลวงพยายามจะเน้นคือในส่วนของที่นี่นะครับในส่วนของหนองหอยเนี่ย เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่หนักขึ้นนะครับเพราะว่าคือเรื่องของปีที่แล้วเนี่ยปี59เกษตรกรที่เขาส่งเสริมให้ปลูกพืชผัก21ชนิดสามารถทำรายได้ให้เกษตรกรถึง48ล้านบาท นะครับแล้วก็มันมีพืชดองที่ก็เป็นไม้ผลเมืองหนาวไม้ผลเมืองหนาวก็อย่างที่เขาพูดกันส่วนใหญ่จะเป็นพืชเป็นไม้ผลขนาดเล็กอย่างสตรอเบอรี่ครับพันธุ์ข้าคาน80องุ่นดำไร้เมล็ดกายครับพวกเป็นพัมเป็นอะโวคาโดต่างๆซึ่งปีแล้วเนี่ยเขาเคยส่งเสริมเกษตรกรปลูกไม้ผลเมืองหนาวเนี่ยครับ9ชนิด แต่ว่าที่ผลผลิตแล้ว8ชนิดที่ยังกำลังจะคือผลผลิตภายในปี60นี่คือไอกีวีฟู้ดนะครับ คิดว่าปีหน้าเกษตรกรก็ จะมีรายได้เพิ่มมาแถมและในส่วนของ นักท่องเที่ยวก็ดีผู้บริโภคก็ดีอาจจะได้กินได้ ทานของไม้ผลของหนองหอยเพิ่มแถมชนิดหนึ่งนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชผักนะแล้วก็ไม้ผลเมืองหนาว
ครับผม ถ้ารับของเขานี่จะเป็นพืชผักเมืองหนาวนะครับ
เจ้า
จะซึ่งเราส่งเสริมแต่ก็เขาก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเป็น40 กว่าชนิดนะครับแต่ว่าเรื่องอย่างเวลาเขาปลูกตั้งนักเนี่ยบางทีการควบคุมเรื่องของปริมาณและคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามที่เขาต้องการ จะเดี๋ยวมีล้นเดี๋ยวมีขาดเดี๋ยวเกินขนาดพอตอนหลังนี่เขาก็ว่าเอา21ชนิดเนี่ยพืชที่เขาเกษตรกรทำได้ดีมีความชำนาญแล้วก็ประกอบกับราคาที่ค่อนข้างจะพอสมควรเนี่ยครับคือเขาอยากจะคือการทำงานโดยที่ คนท้องเหมือนกันอันนี้ก็มันก็เป็นการที่แฝงในเรื่องของการใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเขาด้วยเลยคือเขาไปเรียกไปที่ว่าเกษตรกรปีนี้ได้1 ล้านบาทปีหน้าได้2 ล้าน 3 ล้านโดยที่ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของด้านอื่นๆนั้นเรื่องของ ชุมชนก็ดีเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีที่จะเอารายได้แต่ตอนนี้เขาจะ มีการควบคุมเรื่องของการผลิตการ โดยที่เกษตรกรอาจจะมีการวางแผนร่วมกับทางศูนย์ว่าเขาจะปลูก อย่างของมีกี่ชนิดปริมาณก็ได้เอาการวางแผนร่วมกับของตลาดเลยครับ มันจะทำให้ผลผลิตของโครงการหลวงเราอาจจะบ่มีนักเกินไปบ่มี ขาดเกินไปเนื่องจากผลผลิตการเกษตรมันจะคือมันตรงเป๊ะๆมันคงไม่ได้แต่โครงการหลวงเขาก็จะใช้วิธีว่าคือเผื่อเหลือบวกลบ 20% นะครับ คือเกษตรกรเนี่ยสมมติว่าเขามีแผน100เนี่ย สามารถส่งได้ถึง120หรือว่าถ้ามันไอ้คุณภาพไม่ค่อยดีก็ได้ถึง80นะครับ แต่ว่าผลผลิตของเขาทุกอย่างเนี่ย จะต้องเรื่องของความสดเรื่องของความสะอาดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะครับ เรื่องของการใช้สารเคมีต่างๆ
เพราะว่าเราอยู่บนพื้นที่สูงนะเจ้าก็จะเน้นในเรื่องของทางด้านถึงเศรษฐกิจก็มีรายได้พอเลี้ยงตัวเก่าเนาะ
ใช่ครับ ครับผมครับครับ
แล้วก็ ขณะเดียวกันก็สามารถจะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งได้โดยนะเจ้าทั้งชุมชนแล้วก็สามารถจะเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในส่วนของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี้ทางศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ที่หัวหน้าภูเบศรเมืองมูลดูแลอยู่นี่เรามีโครงการอย่างพ่องที่ทำร่วมกับชุมชนนะเจ้า
ครับ ผมว่าไปแล้วนะทุกงานนะครับ
เจ้า
เขาจะต้องอาศัยชุมชนเป็นตัวคือเนื่องจากว่าโครงการหลวงเขาจะเป็นเรื่องของเป็นพี่เลี้ยงมากกว่าอย่างของผมเนี่ยซึ่งศูนย์ซึ่งสถานีเนี่ยมีเจ้าที่แค่13คนนะครับ มีเจ้าที่ส่งเสริมพักวิเคราะห์สารเจ้าที่การเรื่องต่างๆนี่นะครับก็แยกกันไปนะเจ้าที่ปศุสัตว์ดังนั้นการทำงานทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอาศัยชุมชนเข้ามีส่วนร่วมเพราะว่าอย่างของที่ถ้าเรื่องของทางด้าน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็ดีเนี่ยที่เรื่องของการปลูกป่าปลูกไม้ริมถนนทำแนวกันไฟส่วนใหญ่เขาก็เอาชุมชนที่เขารับผิดชอบอยู่ทั้ง5หมู่บ้านนะครับมาช่วยกันนะครับซึ่ง5หมู่บ้านในประมาณ 3,000 กว่าคนเนี่ย คือถ้าเป็น สมาชิกเกษตรแท้ก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับแต่ว่าเวลาเขาถือว่าเป็นสมาชิกของโครงการหลวง ทุกหลังคาเรือนนะครับแต่ว่าถ้าทำการเกษตรแท้ก็เดี๋ยว แต่ละปีก็มีความแตกต่างกันบางปีกับตัวผู้ยังกลับไปทำค้าขายตรงนี้บางปีก็จะให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเขาเอง มันแต่ถ้าจำนวนสมาชิกของด้านการเกษตรนี่เป็นไปแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของจำนวนครัวเรือน500กว่าครัวเรือนที่เขารับผิดชอบเนี่ยถ้ามีกิจกรรมวันสำคัญอย่างต่างๆเนี่ยทุกคนก็ต้องมาช่วยกันนี่นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการปลูกป่าซึ่งแม้แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเขาเคยทำปลูกต้นไม้ทุกวันที่28กรกฎาคมนะครับตอนนั้นเขาก็ถือว่า เขาอาศัยวันสำคัญคือวันคล้ายกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนาะคือรัชกาลที่10เดี๋ยวเนี่ย ก็เพื่อตั้งแต่เขาปลูกก่อน ปลูกกรกฎาแล้ววันที่12สิงหาวันแม่เขาก็มีการปลูกซ่อมเตือ นะครับ แล้วก็วันที่5ธันวาคมอาจจะมีการทานงานกันจัดพระพุทธนี่คือเราจะใช้อาศัยวันสำคัญแล้วก็เอาชาวบ้านมาถวายความจงรักภักดีกับมามีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในสายนี้นะ
เจ้า ก็ถือว่าทางเราก็มีกิจกรรมต่างๆนะจ๊ะโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรโดยและเรื่องของหลายๆด้านนะจ๊ะที่จะให้คนบนที่สูงเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะโดยการ
ครับ ครับ ครับผม
น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9มาประยุกต์ใช้โดยนะจ๊ะและที่สำคัญลดพื้นที่การปลูกฝิ่นลดการถางป่าพื้นที่ต่างๆเพราะว่าบนดอยนี่ก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารว่าจะอันเตอะนะเจ้าเพราะว่าถ้าป่าเฮาอุดมสมบูรณ์พี่น้องตำบลดอยมีพืชผลเมืองหนาวที่มีรายได้พอเพียง
ครับครับ ครับ ครับผมครับ
ไปบุกรุกทำลายป่าก็จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะพี่น้อง
ครับ
ตังลุ่มก็แต่ถ้าป่าอุดมสมบูรณ์น้ำก็มีถ้ามีป่าก็มีน้ำอีกเหมือนกันเจ้าเราก็สามารถจะ
ครับ ครับใช่ครับ
ทำการเกษตรก็ได้ในการดำรงชีวิตเราก็ได้โดยนะเจ้า
ครับ ครับ
ก็ตามที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็มีพระราชสวนีในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำร่วมกับในหลวงรัชกาลที่9มาโดยตลอดโดยเฉพาะโครงการอย่างเงี้ยปลูกป่าอย่างบ้านเล็กในป่าใหญ่อีกมันก็เจ้า
อ๋อครับคือ ต้นท้องของผมนี่ต้นท้องไอ้เหมือนกับปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างครับ
เจ้า
หมายถึงว่าที่จริงได้เป็นกินได้โดยซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเป็นใช้สอยเนาะแต่ที่นี่ยังอยู่มีพิเศษของมันก็คือขอให้เน้นไม้สีสันไม้สวยงามเนาะที่นี่เขาจะปลูกนางพญาเสือโคร่งเซียวดอกขาวอะไรต่างๆก็จะ ซึ่งจะทำให้แต่ละฤดูกาลก็จะมีสีสันอย่างนี้ครับ ต้นไม้ต้นท้องสองข้างถนนเนี่ยเขาจะปลูกนางพญาเสือโคร่งซึ่ง ปี59เขาคือว่าคงจะได้หันดอกเต็มที่ซึ่งพอดีมีฝนลงมาสัก2-3 ชุดนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นใบเลยหันดอกมาให้นักไปเลยครับ
ยังคงเน้นหลักการทรงงานโดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่9เรื่องของการปลูกป่าในใจคนนะเจ้าปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4อย่างนะเจ้าหลายท่านก็
ครับ ครับใช่ครับ
อาจจะยัง บอกให้เข้าใจว่าเอ๊ะป่า3อย่างนี้เป็นจะไดและประโยชน์4อย่างมันเป็นจะไดนี้ หัวหน้าภูเบศเมืองมุนเล่าให้ฟังสักหน่อยได้กับเจ้าลืม
อ๋อครับ
เจ้า
ก็ในส่วนของนี้อย่างที่ผมเกริ่นนำเกิดกี้นะว่าเขาอาศัยวันสำคัญที่เอาชาวบ้านมาร่วมกันเนาะทุกวันที่28กรกฎาคมที่ว่ามาช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็แถมอันที่เขาหันว่าถ้าการปลูกปลานะเขาปลูกเจ้าหน่อยเนาะอย่างสมมติเราปลูกโดยหน่อยนะปลูกกรกฎาคมเนี่ย ต้นไม้ก็จะมีโอกาสได้รับปริมาณน้ำฝนมากขึ้นเนาะ ถ้าสมมติถ้าเรามาปลูกล่าไปเนี่ยบางทีต้นไม้กับการรอดตายก็จะน้อยลงแต่ว่าวันแม่วันที่12สิงหาคมเขาก็มีกิจกรรมส่วนหนึ่งคือมีการตรวจเช็คการปลูกซ่อมคนกับเขาระดมคนกันมาหลายๆบางคนก็ ลืมเอาถุงออกก็มีบางคนก็ปลูกแล้วไม่ได้ถมดินเราก็ต้องมีการเช็คที่เรียบร้อยแต่ว่าจากการประเมินดูแล้วเนี่ยถ้าเราทำกิจกรรม2เตือนน่ะจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของการ รอดตายของต้นไม้ถึงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำอันนึงแต่ว่าพอปลูกแล้วเนี่ยมันก็ต้องเกิดประโยชน์แน่นอนบอกว่าเป็นเรื่องใบเรื่องของร่มเงาเรื่องของถึงกินได้สอยต่างๆนะครับเขาสามารถระบุได้เลยว่าถ้าไม้สวยงามเนี่ยไม้สีสันเขาเนี่ยเขาจะปลูกอย่างคืออันนี้มันจะเป็นเรื่องของความร่มรื่นเนาะเรื่องของนางพญาเสือโคร่งเที่ยวดอกขาวพวกมณฑาพวกจำปีป่าอย่างเงี้ยเขานี่เรื่องสวยงามแต่ถ้าปลูกพวกไม้กินได้เนี่ยคือในประเทศนี้จะเป็นพวกบอกไฟพวกขามป้อมพวก สมอจีนนี่เขาจะปลูก ที่เป็นป่าต้นน้ำนะครับถ้าไอ้มที่เขาเอาไปใช้สอยก็ เป็นพวกไม้ประดู่ไม้มะค่าอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แต่ว่าในระยะหลังเนี่ย เมื่อเกษตรกรหันไป มันปลูกแล้วมันขึ้นมันงามไม่ดีนะต้องเสียดายเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีเลยเอาไม้มาใจนะไม้ใจสอยนะไม้เชื้อเพลิงกับลดน้อยลงเนื่องจากว่าเรื่องของไอ้แก้ตัวอย่างขึ้นมาเนาะ แต่ว่าซึ่งระยะหลังเนี่ยกับเขาก็ มีการเรื่องของการตัดแต่งกิ่งของต้นไม้ที่เขาปลูกไปเมื่อ เรื่องของความสวยงามเนี่ยก็ทำให้ไอ้กิ่งเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อให้เชื้อเพลิงได้นะครับมันถือว่าเป็นปลูกได้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างสี่อย่างสี่ที่สี่ก็คือเรื่องของต้นไม้ที่เรื่องระบบของพันธุกรรมธรรมชาตินะครับคือการที่ ชะลอการไหลของน้ำเวลาหน้าฝนตกหนักเนี่ยมันก็ทำให้เกิดได้เพราะว่าการที่การปลูกเขาก็เอาเหมือนแนวทางที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้คือ มันต้องมีการปลูกพืชผสมผสานไม่ใช่ว่าปลูกพืชเชิงเดียวคือแม้แต่ เขาต้องว่าพืชมีหากต้นหากเติกแล้วก็มีพืชในท้องถิ่นเขาจะเอาพืชที่อื่นมาปลูกนะครับ เขาจะเอาพืชในที่ที่มันมีในท้องถิ่นสามารถปรับตัว เข้ากับพื้นที่ที่นี่ได้นะครับ แม้แต่การส่งเสริมการเกษตรเช่นกันนะครับเขายังคำนึงถึงเรื่องของความสูงของภูมิประเทศภูมิอากาศว่าถ้าความสูงของบ้านนี้หรือว่าบ้านหนองเจ้าหนองไม่มันสูงเกิน1,000 เมตรขึ้นไปเนี่ย เขาต้องปลูกพืชมะนาว แต่ว่าถ้าบ้านห้วยหวายบ้านสางไอ้ไม่คิดปากให้สูงเกิน1,000 เมตรเขาก็อาจจะเป็นพืชไอ้กึ่งร้อนพืชกึ่งหนาวต่างดังนั้นเราต้องจัดให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ครับ คือ
เจ้า
มันเขาก็ได้ไปฝืน ว่าอยากจะเอาอันนั้นอันนี้อยากที่ บางคนด้วยอาจจะ มองเฉพาะเรื่องของความสวยงามแต่เขาต้องเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพความผสมผสานกันนะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้ประโยชน์ตึงกินได้ตึงงามตึงเนี่ยก็คือ อาจจะหวังผล หนักไปหน่อยนะครับ
เจ้า ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็คือตึง
ครับผม
ได้ตึงสตางค์ตวยกินได้ตวยเนาะ
ใช่ครับครับผม
แล้วก็ เชิงเอาใช้สอยตวยเป็นภูมิปัญญาบ้านเฮาเนาะ
ครับ ครับไปดูแลไปเองครับผมครับ
แม่นละประโยชน์ที่สี่ก็คือเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าตังบนดอยเฮาป่าอุดมสมบูรณ์เนาะฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลเวลาฝนตกลงมาเก้าไม้ใหญ่ก็ดูดซับน้ำไว้
ครับ
ในหากเปิ้นเนาะในเก้าเปิ้น
ครับ ครับ
หน้าแล้งก็ปล่อยน้ำมาตามลำห้วยให้เขาได้กินได้ใจกันนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญเวลาอย่างว่าฝนตกอย่างมาก็บ่มีปัญหาเรื่องการชะล้างหน้าดินแม่ก็จะดินมันโยดดินโคลนถล่มที่เป็นปัญหาที่เราได้ยินกันนะเจ้าในช่วง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นี้ถ้าพื้นที่ไหนป่าถูกทำลายไปนะเจ้าเพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันที่พี่น้อง
ครับ
ต่างบนดอยเฮาเปิ้นก็ให้ความสำคัญเนาะบางท่านเปิ้นก็ว่าได้กินไม้เศรษฐกิจก็มีรายได้ตัวอยู่ละขณะเดียวกันพืชบางชนิดมันก็อยู่กันแบบเกื้อกูลมันก็เจ้ามันก็สามารถจะพึ่งพาอาศัยกันได้เจ้าเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็ยังคิดว่าเอ๊ะ
เจ้า
ถ้าปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของ การส่งเสริมนอกภาคเกษตรแล้วเขามีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาโดยเนาะเนื่องจากว่าเขาก็มีความได้เปรียบเรื่องของอากาศที่เย็นนะครับแล้วก็หนองหอยก็อยู่ใกล้ตัวเมืองบางครั้งการไปมาก็สะดวกพอสมควรเนาะครับอาจจะทำพี่น้องคงจะได้ยินเรื่องของม่อนเนาะม่อนแจ่มงามม่อนยิ้วงามม่อนอิงม่อนตะวันต่างๆเนี่ยก็หันซึ่ง
เจ้า
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่ในพื้นที่ของเราเนี่ย บางช่วงที่ ช่วงต้นท้องช่วง หน้าหายเนาะช่วงเรื่องของ การท่องเที่ยวช่วงปลายปีอากาศที่ดีกับคนกับแอล มาดูในเรื่องของ คือที่นี่เขาเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของ การปลูกพืชผักเมืองหนาวนะครับศูนย์เรียนรู้เรื่องของการเกษตรนะครับดูเรื่องเกษตรแล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างต่างๆนะครับ แล้วเขาก็พอมีเรามีม่อนแจ่มขึ้นมาม่อนแจ่มนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหลวงนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะรองรับผู้ที่มาศึกษาเรียนรู้กับที่ศูนย์หอยหลังจากมาดูงานเรื่องของ ผักการปลูกผักในดินเป็นยังไงปลูกในน้ำเป็นจะได้ปลูกไปใช้ดินเป็นยังไงแล้วก็เขาก็ได้ไปกิน ได้ไปกินไปดื่มผลผลิตของโครงการหลวงซึ่งมันมีทั้งความสด ความสะอาดความปลอดภัยต่างๆที่ม่อนแจ่มเนี่ยในขณะเดียวกันถ้าท่านมีเวลานักพอเขาจะค้างคืนก็คือสองคืนก็ทำได้นะครับพอมีม่อนแจ่มแล้วก็ชาวบ้านก็มีรายได้เสริมขึ้นมาหนึ่งนอกจากภาคเกษตรแล้วเนาะ
เจ้า
แต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเป็นแรงเนี่ย ก็จะเอางานพวกของงานหัตถกรรมงานฝีมือไปขายในบาซ่าหรอกเด้อก็จะพลิกขึ้นดอยมา พอมีม่อนแจ่มก็ไปขายที่กับแม่ม่อนแจ่มเนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวขึ้นมาซื้อเนี่ย ต้นทุนที่ การเดินทางการขนส่งก็ลดน้อยลงก็ทำให้ อาจจะต้องขายแพงนักเนี่ยขายในพื้นที่นักท่องเที่ยวมาซื้อกับมีรายได้แห่งทางหนึ่งเนี่ยครับ
พอเวลาของรายการเกษตรพัฒนาวันนี้ก็เสี่ยงแห่ละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้หัวหน้าภูเบศเมืองมูลนะจ๊ะหัวหน้าศูนย์โครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อหัวหน้าภูเบศเมืองมูลได้นะจ๊ะ 0819517981 นะจ๊ะนำเอาช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:00 นถึง 9:00 นเมื่อคืนทางสถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ยินดีจะนักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้า